กูทำอะไรที่ว่าปืนกี่บอก แต่ถ้าจีบเมียก็จีบเมียก็ระวังบอกเดียวแต่แต่บอกของผัวมันเลยได้ตายเลย บอกเดียวก็จริงเลยโตแต่บอกเดียวจุกกัน บอกจิบบอกดิบกับบอกเดียวจุกกันหน่อยเลย หัวสิบบอกดิบอันนี้กูถือว่าป้าเป็นตึงลงทุนต้านก็ได้กำไรแล้ว ทีนี้นายโตมาได้ครับ มึงนี่แจ้งว่าไปรักอยู่กับเมียไอ้ติง <laughs> หมดเบื่อเลือแล้ว ร้อยเปลี่ยนเบื้องง่ายมัน ไปเลยนะไอ้เต็งมาแล้วมันเดือดร้อนในโต้มึงอ่ะเดือดร้อนเลยกูมันจะกูเก็บเรากูซ้อมดู <laughs> มันจะไม่ปัญหากูนั่น มันจะกูเก็บเราหรอกกูเก็บกูซ้อมกันดู มันจะไม่ซ้อม ซ้อมนั่นเลยต้องรู้จะปนานมันจะกูเก็บเราเรา แล้วไปแลกแกกูพัฒนาอย่างดีเลยเมียไอ้เต็งควันนักจ้ำเจกูเจอควันปลอมไม่ใช่อย่าผมเจ็ดเจอยากกูปิดเต้าปิดเต้า กิ้วกิ้วตะกิ้วกิ้วกว่าไม่กินกินแล้วก็ไม่กิ้ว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 เลยติวดิวไอ้ร้อยลูกตอนดองอย่าแม่อยากบอกติวดิว คอยเนี่ยเด็ก กว่าบ้านแล้วมึงไปเลยว่างนี้ใจเสื้อใจแต่ส่วนใจเดียว แหม่มใจแต่ส่วนโอ้ ใจเสื้อใจเดียวแต่ใจเกือกส้นตึกเห็นไหมอยากส้นน้ำล่ะ เจ็ดไปไปเกือกส้นตึกกันอย่างจัวแต่จนจุ้งนู้ในกูตามหมกครูตีแล้ววันก่อนร้อยกูนึกว่าร้อยจง แม่งตามถึงปากกงเด็กตัวเหลือ ไม่ได้นายโตจีบเมียเปือนอันตราย ไม่ได้อันตรายเลยกว่าเลยผมพัฒนาเรียบร้อยแล้ว พัฒนาครับ แล้วเมียเองอะใจแกไม่จีบอะ จีบทำไรเมียเองผมได้อยู่แล้วอะ แต่เอ็นไม่เอาเกไม่ขึ้นแล้ว เมียเองกันแหละ มันโล่แม่เอ้ยแม่นอนอยู่ในมุงนอนเอ้ยอยู่ ไอ้อันนั้นนั่งวักจริงอันว้า นอนเอ้ยอยู่กันนี่แหละตาดไม่ติดจ้ะนี่ บ้ากันบ้าเมียตู้แล้วจัดมันปีจริง เบอร์ตั้งใจ เหนื่อยกับมัน เจอกางเกงในไอ้ผมตวงโบลแก่ตาย ในแล่ที่เออ อ้าว กางเกงในปีได้แก่ใกล้ออกมาตรงประจำเรน มากันกว่าผ้า มันปี เลือดเชื้อเตาเต็ดได้เล่นแล้วอ๋อ เพราะนั้นไม่จำเล่นตามนาดลมเล่นตามอายุ เหมือนกันได้กับกงควักเต้ากระจุกควักเหียนกระจุก กับปอโต๊ะแรงกว่าป้าถึงไม้น้ำกับเน่นรวยไรแล้วพอแล้วกูก็
จุดเทียนไปเวียนโคนอย่างง่าโดยต้นและตัดรองคนเมีย จุดเทียนไปเวียนโคนอย่างง่าโดยต้นและตัดรองคนเมียอร่อยจักทีกี่พันรอยจักทีกี่พันอนามร่มเธอกันนะจังเปลียเปลียเปลียตัดยางมาหลายปีไม่รวยทักทีแล้วจะทำยังไง นากาปลุกมันดังลุกขึ้นลึงลังและนอนอยู่ไม่ได้จงกาแควและดำดำจงกาแควและดำดำวันต้มจากคำแล้วคอยไป ตัดยางในตรงแถวฝนตกเสียแล้วจะทำยังไง ฝนตกพลำพลำ